ชู้สั่งตาย ลุงชัยเล่าเรื่อง ทอน ชายหนุ่ม ตัวดำร่างใหญ่ใจดี ขึ้นรถประจำทางสายหนึ่ง เจอกับคุณลุง แล้วได้นั่งคุยกันไป คุยกันไปเรื่อยๆ จนถึงบ้านของลุง ลุงก็ชวนทอนไปอยู่ด้วย ทอนนั้นเป็นคนไม่มีคุณพ่อคุณแม่ เขาเล่าว่าในอดีตของเขา พ่อแม่จะเอาเขาไปไว้ที่เรือประมง เขาได้อยู่กับเรือประมงหาปลา ตั้งแต่เขาเล็กๆ จนโตขึ้นกับเรือประมง ที่มาอยู่กับลุงนั้น เพราะว่าในขณะนั้นการทำมาหากินของเรือประมงไม่ดีนัก ก็เลยต้องมาอาศัยลุง ซึ่งรู้จักบนรถเมล์นี่เอง ลุงก็ชวนทอนมาอยู่ที่บ้านของลุง ทอนเป็นคนนิสัยดี ช่วยทำมาหากินลุงทุกอย่าง อยู่ไม่ว่างทำทุกอย่าง ที่ลุงทำอะไรเขาจะช่วยเหลือ อยู่กับลุงมาเป็นเวลาเป็นแรมปีที่บ้านของลุง หลังจากนั้นลุงก็ได้ย้ายบ้านไปอยู่ต่างจังหวัด เพื่อไปประกอบอาชีพค้าขาย ต่างจังหวัดที่ลุงไปนั้นเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กับชายทะเล ลุงก็ได้พาทอนไปฝากทำงานเรือประมง ซึ่งเป็นอาชีพที่ทอนชอบ ก็ได้ทำงาน เมื่อลงไปหาปลาจับปลาได้มาทอนก็เอาปลามาให้ลุง ลุงก็ทำมาค้าขายโดยขายข้าวแกง อยู่ในตัวจังหวัด บางครั้งทอนก็เอาเงินเอาทองมาให้ลุงบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็ทำอยู่อย่างนี้ แสดงว่าทั้งทอนและลุงก็สนิทสนมกัน คล้ายๆญาติผู้ใหญ่คนหนึ่ง วันหนึ่ง ทอนได้ไปมีเรื่องกับเพื่อนที่อยู่ในเรือ ลุงก็ช่วยพาไปหาหมอ ซึ่งทั้งสองก็รักใคร่ช่วยเหลือกัน หลังจากนั้นลุงได้ย้ายบ้านกลับไปยังต่างจังหวัดเพราะการทำมาหากินไม่ค่อยดีนัก และทอนก็ยังอยู่ในเรือประมงลำนั้น เรื่อยมา โดยอยู่คนเดียวละทีนี้ หลังจากนั้น ทอนได้รู้จักกับหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อว่าน้อย น้อยนิสัยใจคอเป็นอย่างไรนั้น ท่านผู้เล่า ก็ไม่สามารถรู้ได้ประวัติไม่แน่ชัด แต่รู้เพียงว่า ทอนได้รักชอบผู้หญิงชื่อน้อยนี้แล้ว ก็นัดหมาย ในการแต่งงาน ก็ได้เก็บเงินเก็บทอง ให้เถ้าแก่เรือ สู่ขอให้ สรุปง่ายๆว่าทอนได้เมียแล้ว ก็ทั้งสองก็อยู่กินกันเป็นเวลาสามเดือน หลังจากที่แต่งงานอยู่กันสามเดือน ทอนก็ต้องลงเรือ ความรักช่วงนั้นก็ยังหวานชื่นในสามเดือน เมื่อลงเรือไปหาปลา การไปหาปลาของทอนนั้น ทอนจะออกเดินทาง ไปหาปลา ใช้เวลาถึงสามเดือนเช่นกัน เมื่อครบสามเดือน เรือก็เข้ามายังฝั่ง เพื่อทำการขายปลา เมื่อขายปลาเสร็จ เถ้าแก่ก็แบ่งเงิน ได้คนละเท่าไหร่เท่าไหร่ ทอนก็ได้ส่วนหนึ่ง ทุกคนก็ได้และกลับไปบ้านกัน ทอนก็ทำเช่นนั้น เมื่อได้เงินก็เดินทางกลับบ้านไปหาน้อย เมียสุดที่รัก ทอนรักเมียมาก เงินทองได้มาเท่าไหร่ก็ให้หมด ไม่มีการเว้นเอาไว้เลย ทอนก็ทำอยู่อย่างนี้ หลายหลายครั้ง เวลาก็ผ่านไปเป็นปี วันหนึ่ง ทอนก็ได้ลงเรือเช่นเดิม แล้วกลับขึ้นไปยังฝั่งเช่นเดิม เขาก็กลับเดินทางไปยังบ้าน ขณะนั้นเป็นเวลา ตอนเย็นแล้ว เขาได้ยินเสียงเมื่อเดินเข้าไปใกล้ๆบ้าน ก็ได้ยินเสียงจูจี ที่ห้องนอนของเมียเขา เขาก็แอบดู ก็เห็นว่า ผู้ชายคนนั้นที่อยู่ในห้องกับเมียเขา ไม่ทราบว่าใครมาจากไหน เขาก็คิดพิจารณาอยู่ ครู่ใหญ่ แล้วเดินเข้าไปเรียกเมียเขาให้เปิดประตู เมียเขาก็เปิดมา เปิดประตูมาและก็ต้อนรับเขาเป็นอย่างดี ฝ่ายผู้ชายคนนั้นก็ออกมาจากห้องเมียเขา เดินผ่านเลยหน้าเขาไป เขาก็นั่งจ้องมองดูเฉยๆไม่พูดอะไร ทีนี้เขาก็สงสัยในใจเมียก็ถามเมียว่า ผู้ชายคนนี้เขาเป็นใคร เมียตอบว่าเขาเป็นพี่ชาย เป็นญาติมาจากต่างจังหวัด มาเยี่ยม ทอนก็มีความครุ่นคิดอยู่ในใจเฉยๆ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้น เขาก็ได้อยู่กับเมียพักหนึ่ง เป็นเวลาถึงห้าหกวัน แล้วเขาก็ถึงเวลาที่จะต้องลงเรือ ออกไปหาปลาเช่นเดิม เมื่อถึงเวลาลงเรือเขาก็ลงเรือไป พอลงเรือไปเนี่ย เมียที่อยู่ทางบ้าน ทอนรู้แล้วว่าผู้ชายคนนี้ จะเป็นญาติหรือเปล่ามันอยู่ในใจของทอน แต่ชู้รัก ของน้อยเนี่ย เมียทอน วางแผนการแล้วว่า ถ้าอย่างนี้คงอยู่กันไม่ได้แล้วแหละ เขารู้แล้วว่าเราเนี่ย คบชู้สู่สู่ชายกันมาเป็นเวลานาน เราต้อง วางแผนทำอะไรกันสักอย่าง ทั้งชู้และเมียก็ร่วมคิดกัน ว่าถ้าเราจะอยู่กันอย่างมีความสุขทั้งสอง ก็ต้องฆ่าเขา เมียก็สั่งชู้เลยว่า เธอต้องไปหาสมัครพรรคพวกมา จัดการเขา ให้ได้ ถ้าไม่อย่างนั้นเรื่องนี้มันต้องแดงขึ้นแน่ ว่าแล้วแผนการร้าย แผนการอันเลวๆของเมียชั่วๆ ก็ได้เกิดขึ้น ชู้ของเมียทอนก็วางแผนเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ทอนได้ลงเรือ ปลาเต็มลำ เฒ่าแก่ก็ได้ขายปลา ทอนก็ได้เงินกลับบ้าน เดินทางมา เกือบจะถึงบ้านอยู่แล้ว ขณะนั้นก็มีชายสามคน มาล้อมร่างของเขา เขาเห็นผิดสังเกต และชายคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเขา คือ คนที่อยู่ในบ้านวันนั้น ที่เมียบอกว่าเป็นพี่ชายและญาตินั่นเอง เขารู้ในใจว่า วันนี้เขาต้องตายแน่ สามต่อหนึ่งนั้นคงสู้ไม่ได้และอาวุธพร้อม และ คิดอยู่ในใจว่า นี่หรือผู้หญิง ใจร้ายทำได้เช่นนี้ เขาก็ได้ตายลง เมื่อเขาตายลงแล้ว เมียของเขาก็ได้จัดการ ทำศพเป็นที่เรียบร้อย หลังจากเขาได้สิ้นใจตายไป ชู้รักกับเมียเขา ก็ได้บ้านอยู่ใหม่ อยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยาเรื่อยมา เงินทองเมื่อก่อนนั้นได้มาจากทอนทั้งหมด เช่นสร้างบ้าน ซื้อเฟอร์นิเจอร์ในบ้านให้เมียใช้ ทั้งหมดเลย ทีนี้หลังจากที่ทอนได้ตายไปแล้ว เงินทองก็เริ่มสึกหรอลงไปเรื่อยๆ ชู้รักก็ขอเงินไปกินเหล้าเมายามีเพื่อนมากมาย เป็นคนเกกมะเรกเกเร วันเวลาก็ผ่านไป ปีสองปี ชู้รักเขาก็เบื่อไปเจอผู้หญิงใหม่ ที่สวยกว่าน้อย ก็เลยไปรักชอบกันและได้กันเป็นสามีภรรยา ส่วนน้อย ไปรู้ไปเห็นเช่นนั้นก็มีความโกรธ ก็เลยต้องทะเลาะกัน เมื่อทะเลาะกันก็โดนชู้ซ้อมเอา พอซ้อมไอ้สาวน้อยก็เดินกลับบ้าน เดินกลับบ้านอย่าง ใจลอยความคิดฟุ้งซ่าน เดินใจลอย ไปเรื่อยๆบนถนนเดินกลับบ้าน ขณะนั้น รถ ปิกอัพวิ่งมาด้วยความเร็ว มองไม่เห็นคนเดินถนนก็เลยชนเปรี้ยงเดียวลอยละลิ้วปลิวละล่องตกดังตุ๊บ โอ้กรรม กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นตอบสนอง สวัสดีครับ